เราจะล้างอุปกรณ์ให้น้อยที่สุด
อ๋อ
นี่คือหลักในการทำอาหารของอินง่ายๆหาคนไปล้างจานให้ที่บ้านอยู่
หน้าตาดีแต่ขี้เกียจเนาะ เอ้ย
แล้วเขาไม่ชอบล้างค่ะ
อันนี้เป็นรายการเราให้ความรู้ได้ไหม
ได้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 
อ่ะได้ใช่ไหมโอเค
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับรายการซูซี่ขยี้สูตรนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันนอกสถานที่เพราะว่าเราจะมาซื้อวัตถุดิบกันที่ Central Food Hall นะคะ เพราะตอนนี้ซูซี่อยู่ที่ Central World นั่นเองนะคะ เป็น Food Store ระดับ Truly World Class นะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ดื่มด่ำความสุขและสนุกไปกับการช้อปปิ้ง เพราะว่าที่นี่นะคะเขารวบรวมสินค้าอุปโภคและบริโภคนะคะ จากทั้งในและก็นอกประเทศไว้ในที่เดียว
อ่ะเดี๋ยวเดินไปด้วย วันนี้แขกรับเชิญคือใคร
วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราก็เป็นเชฟอิน เป็นหนุ่มใต้ และเมนูที่เขาทำแต่ละอย่างก็คือน่ากินหมดเลยนะคะ วันนี้ซูซี่ก็จะมาขยี้สูตรขนมกุยช่ายดอกไม้ บอกตรงๆเลยว่าไม่เคยกินเลย ไม่รู้ว่าตามันเป็นยังไงด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะซูซี่ขอโทรหาเชฟอินก่อนว่าเราต้องซื้อวัตถุดิบอะไรบ้างนะไป สวัสดีค่ะเชฟอิน วันนี้ซูซี่อยากรู้มากเลยว่า ขนมกุยช่ายดอกไม้ของเราวันนี้ซูซี่ต้องซื้ออะไรบ้าง
อ๋อโอเค วัตถุดิบจริงๆมีน้อยมากนะ
ทำไมต้องยิ้มอะฮะ
เขินหรือเปล่า
ทำไมต้องยิ้มมันใจละลายเด้อ <laughs> ต้องซื้ออะไรบ้าง
ก็หลักๆนะครับมีแป้งเท้ายายม่อมรู้จักแป้งเท้ายายม่อมไหม
ไม่รู้ค่ะ
สองแป้งมันสำปะหลังแป้งข้าวเจ้า
มันหลายแป้งจังเลยนี้แป้งเด็กไหม
เอาเป็นหมูสับติดมันนะครับที่สับนะไม่เอาหมูสันในนะไม่งั้นเนื้อมันจะแข็งแล้วก็เอากระเทียมพริกไทยรากผักชี
พิมพ์มาไหมเนาะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันกว้างไกลแล้วไงมันพิมพ์กันได้แล้วเพราะว่าจาก detail หมูสับเมื่อกี้ใครจำ โอเคเดี๋ยวซี่จัดให้จะจัดวัตถุดิบครบถ้วนเลยเจอกันนะคะ
เจอกันครับผม
ค่ะโอ้ย รอยยิ้มมันแบบ
บอกรักหรือยังก่อนวางสายอะ
บอกรักหรือยัง
จุ๊บก่อน รักนะครับ
อย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วย
จูจูครับ
เจอกันนะคะบ๊ายบาย ตอนนี้นะคะซูซี่ก็ได้วัตถุดิบจากเชฟอินแล้วเรียบร้อยซึ่งไม่คิดมาก่อนเลยว่าขนมกุยช่ายดอกไม้วัตถุดิบมันจะเยอะขนาดนี้แล้วเชฟอินไปไหนคะทำไมไม่มาซื้อเองงงอุ๊ยบ่นซูซี่ก็เต็มใจรับใช้เชฟอินเพราะว่าอะไรเพราะเขาหล่อนั่นเองนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นกันดีกว่านะคะเริ่มซื้อกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปสวัสดีค่ะคุณพี่ กุยช่ายหน้าตาเป็นยังไงคะ
นู้นไง
นี่ค่ะซี่ก็ได้กุยช่ายแล้วนะคะอุ้ยคือแบบมันจะว่าแบบมันสดเหมือนกันเนาะมันไม่ได้เหี่ยวเห่ออะไรเลยนะซูซี่ว่าซื้ออีกอันนึงดีกว่าเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนรวย
เพราะเรากินเยอะค่ะ
อุ้ยเจ็บจังเลย <laughs> อันนี้ซี่ก็ได้กระเทียมมาแล้วนะคะ นะคะแล้วก็มาตามหาเกลือเพราะว่าเชฟอินบอกว่าต้องใช้เกลือนี่เจอแล้ว นี่นะคะก็ได้มาแล้วเกลือนะ ซึ่งที่นี่นะคะเขามีสินค้าหลากหลายมากกว่า 10 โซนเลยนะ ทั้งผักผลไม้เบเกอรี่ ร้านอาหาร เคาน์เตอร์ชีสและยังไม่พอเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ขนมนำเข้านะ และโซนของสด beauty shop แล้วก็อุปกรณ์สัตว์เลี้ยงมากมายเลย มีครบทุกอย่างที่นี่ที่เดียว
ไปซื้ออย่างอื่นต่อกัน
ซื้ออย่างอื่นต่อไปเริ่มเลยค่ะ นี่ไง ตอนนี้นะคะเราก็ได้ของครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอเชฟอินกันดีกว่า
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับอินพาทุกคนมาอยู่ที่รายการซูซี่ขยี้สูตรนะฮะวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าพี่ซูซี่เนี่ยเขากลิ้งกลางไปหาผมครึ่งวันแล้วเนี่ยยังไม่มาเลยบอกว่าจะไปซื้อวัตถุดิบ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
มันยังไงอะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ที่โทรหาเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้นะ
เอาจริงเหรอ
เมื่อกี้คนละทรงนะ
ก็มันมีเวลาเหลือไงพอเรารู้ว่าวัตถุดิบมันแบบว่าไม่ได้หายากเย็นเลย
มี
เพราะเราไปซ้อมที่ไหนนะ
เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์
นี่ไง รบกวนให้เชฟอินเช็คหน่อยว่าซูซี่อะซื้อมาถูกไหม
อ่ะ ไหนดูก่อนมีอะไรบ้าง
เพราะว่าเรามั่นใจระดับหนึ่งเลยว่า เราเป๊ะเราปังเรื่องวัตถุดิบอยู่แล้ว
เฮ้ยได้อยู่นะ
ขั้นตอนแรกของเราต้องทำอะไรยังไงเล่า
เดี๋ยวมา ผสมแป้งกันก่อน
แต่อยากหั่นในนี่ก่อน
ไอ้นี่เรียกอะไร
จับชายเอ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้มันสงสัยมันหิว
ถูก
แต่เราผสมแป้งก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ต้องผัดแป้งก่อน
โอ้ยยังไงต้องสอนซูซี่แล้วแหละ
ได
ขั้นต้อนแรกคืออะไร
กระทะเอามากระทะมา
ปกติเชฟอินทำเมนูนี้บ่อยไหมคะ หรือว่ามันทำที่นี่ที่แรกแล้วก็ให้เราเสี่ยงๆกันเลย
<laughs> ไม่เคยทำลง TikTok ไปแล้ว
อุ้ยจริงเหรอ แล้วกินได้กี่ล้านวิว
ใช่
84 ล้านวิวหรือยังไง
เกินไปเกินไปเกินไปเดี๋ยวเริ่มต้นผสมแป้งก่อนเอาเริ่ม
อ๋อเวอร์ไปโอเคโอเค ค่ะ ผสมในกระทะเลย
ถูกต้องผสมเลยเพราะเราเป็นคนขี้เกียจเราจะล้างอุปกรณ์ให้น้อยที่สุด
อ๋อ
นี่คือหลักในการทำอาหารของอินง่ายๆถูกต้องจริงๆกำลังหาคนไปล้างจานให้ที่บ้านอยู่
หน้าตาดีแต่ขี้เกียจเนาะ โอ้ เอ้ย
แล้วเขาไม่ชอบล้างค่ะ
อันนี้แป้งอะไรอะคะ
อันนี้แป้งข้าวเจ้าครับหนึ่งถ้วยตวงหนึ่งถ้วยอีก
อีกเหรอ
ให้มันเต็มถ้วยครับถ้าสมมติอะไรที่มันซีเรียสมากๆคุณต้องปาดด้วยอย่างเงี้ยมันยังไม่ครบเห็นปะยังไม่เต็มแต่ว่ามันหกอย่างนี้ไปแล้วไง
อ๋อ โอเค
อันหกไปแล้วไง
อ่าล้นค่ะ
โอเคขอปาด ขอปาด ขอปาด
ขอปาด
ใช้เยอะแล้วทีนี้บอกจะใช้น้อย
อันนี้แหละหนึ่งถ้วย
อันนี้ซี่ก็ใส่ไปเลยใช่ไหม
ใส่ไปเลย แป้งเท้าครับใส่ไปซะ
แล้วก็อะไรอีกคะ มันช่วยอะไรคะเนี่ยแป้งเท้า
ช่วยเรื่องความใส
ความใสโอเคเอา
เดี๋ยวใจเย็น
อ๋อ อันนี้ใช้ให้น้อยใช่ไหมคะ
ใส่ไป2 ช้อนโต๊ะ ไม่มีช้อนโต๊ะนะอาจประมาณ1ช้อนแล้ว
โอเค นี่ก็ไม่ได้ทำยากอะไรเลยนะคะ
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อน
ถือว่าง่าย <coughs> อันนี้แป้งอ๋อโอเค
แป้งมัน อันนี้เป็นรายการเราให้ความรู้ได้ไหม
ได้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 
ได้ใช่ไหมโอเค จริงๆแล้วแป้งแต่ละชนิดนะให้คุณสมบัติที่ต่างกันเหมือนแป้งข้าวเจ้าเนี่ยพอสุกแล้วมันจะขุ่นตระกูลแป้งมันหรือแป้งเท้าเนี่ยสุกแล้วมันจะใส
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเราเลยเอาส่วนผสมเนี่ยมาผสมกันทำให้กุ้ยช่ายดอกไม้เราสุกสวยแล้วก็ใส
อ
นั่นแหละ
๋อก็ขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆจากทางเชฟอินนะคะ
ครับผม
พอเขามาปุ๊บรายการเรามาดูน่าเชื่อถือขึ้น
ใส่น้ำมันด้วยครับหยิบน้ำมันมาให้หน่อย
อันนี้ใช้ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ใส่ไปสัก4ช้อนโต๊ะครับ
4 ช้อนโต๊ะอุ้ยใช้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช้เยอะเหมือนกันครับ
เออล้นลงไปช้อนโต๊ะนึงแล้ว
4 ช้อนโต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
จากนั้นครับใส่น้ำไปสักประมาณ1ถ้วยตวง1ถ้วยตวงกี่ ml ครับ
ทุกวันนี้ได้แค่1 บวก 1แค่นี้ นะคะ
ใส่น้ำไป1ถ้วยตวงประมาณสัก240 ml ครับ
240 ml ต้องเป๊ะไหมคะถ้ามันเกินมันขาดมันจะเป็นกุ้ยช่ายดอกไม้ไหม
ใช่ ถ้าขาดแป้งจะแข็งถ้าเกินแป้งจะเหลว
กินแต่ไส้สิเอ้า
<laughs> เราอย่าเพิ่งตั้งไฟนะเราคนก่อนให้เขาละลายก่อนที่จะตั้งไฟนะครับ
โอเคค่ะคนให้มันเป็นลักษณะไหนคะเนี่ย
ใช่ เราคนเนี่ยใช้พายก็ได้ครับมันจะง่ายกว่าใช่
อ๋อใช้พายเหรอ
เดี๋ยวเขาจะแป้งเขาจะเกิดเป็นก้อนเร็วมากรีบคนเลยครับ
เฮ้ย
รีบคนเลยคนเลยจริงจังจริงจังจริงจัง
เฮ้ย นั่นน่ะดิคนอย่างนี้เหรอ
มันจะมีเวลาด้วยเออคนเลยคนเลย
อะไรที่มันจริงจังไม่ต้องมาให้ได้ไหมอะทีหลัง
<laughs> จริงๆกุ้ยช่ายดอกไม้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็จะได้กินนะ
ทำไมอะ <laughs> ทำไมอะคะ
เขาบอกว่ามันเป็นขนมของคนสวย
อ๋อ
ใช่มีแต่คนหน้าตาดีถึงจะได้กินเร็วกวนกวนด้วยเดี๋ยวมันจะเป็นรีบกวน
อ๋ออุ้ยเนี่ยมาชมมาแอลมา
โอเคอยากซอยเปล่าเดี๋ยวไปคนให้แล้วมาซอยให้ผม
ขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็ซอยเป็นสักขนาดนี้ก็ได้ครับ
วิวหั่นเร็วมากอะ
อ๋อเดี๋ยวฉันคนก็ได้
<laughs> ถ้าเหมือนอย่างเงี้ยแสดงว่าปริมาณน้ำมันในสูตรอาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับอาจจะเทเยอะไปหน่อยก็ให้ใส่ไป
ชีวิตคนเรามันต้องชุ่มฉ่ำไงเชฟอี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้ได้แก้ได้แก้ได้
แก้ได้เหรอ
แก้ได้
เชฟอีมันฝอยยังไงนะซีลืมแล้วมันฝอยไงนะ
แป๊บนึงนะครับ วิธีการซอยของอินเนี่ยคืออินจะไม่กดลงอย่างนี้แต่ใช้วิธีการสไลด์ดูนะ
ค่ะ สไลด์โอเคเดี๋ยวมึงนะจับอย่างนี้
ขยับเข้าไปแม่นแม่นแล้ว
เอ้าเป็นคนใต้หรือเป็นคนอีสาน
<laughs> เอ้ยนั่นแหละเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละได้อยู่แล้วไม่เอาถุงมือไม่เอาถุงมือเปลี่ยนถุงมือแล้วเป็นนวดแป้งต่อดีกว่า
ใช่เราคงไม่เหมาะกับการซอยแล้วล่ะ
ก็วิธีการแก้แป้งอะให้ดูแป้งส่วนผสมหลักอะไรแป้งอะไรในสูตรเยอะสุดให้ใส่อันนั้นเราใส่เพื่อแก้เนาะแต่เราไม่ได้ใส่ให้เขาไปเพิ่มส่วนผสมในสูตร
โอเคค่ะแล้วซี่ก็นวดเลยเหรอ
ได้เลย
อุ้ยมันซาลาเปาเลย
ฮะเหมือนเลยนะ
ซาลาเปา
ซาลาเปา
ได้ยังคะหรือว่ายังไม่ได้
ได้จริงๆเอาเดี๋ยวให้ผสมสีให้ก่อนดีกว่า
เราต้องแบ่งแป้งใช่ไหมคะ
แบ่งครึ่งครึ่งครับผม
2 ก้อนเหรอคะ
แม่นแล้วก้อนหนึ่งใส่สีเขียวก้อนหนึ่งไว้เป็นสีขาวครับค่อยๆใส่สีไปทีละนิด
เอ้า
ได้อยู่ได้อยู่นวดเลย
เชฟอินคะ
ครับผม
ทำไมถึงเลือกทำเมนูนี้คะเดี๋ยวซี่ถามก่อน
เราแค่อยากเพิ่มมูลค่าเขาด้วยการปรับวิธีการเสิร์ฟแค่นั้นเองเหมือนจากปกติกุ้ยช่ายเราขายแค่แบบที่ละ 20-30 บาทแต่พอเราทำเป็นกุ้ยช่ายดอกไม้แบบ 80-90 เพิ่มได้เลยอะไรเงี้ย
อุ้ย นี่มันอนาคตสามีแห่งชาตินี่นะ
เสร็จแล้วก็กระเทียมครับกระเทียมเนี่ยใช้เป็นกระเทียมไทยกระเทียมจีนก็ได้อันนี้กระเทียมไทยกลิ่นจะฉุนหน่อยถ้าใช้กระเทียมจีนให้เลือกหัวใหญ่ๆกลิ่นก็
เลือกหัวใหญ่ๆโอเคค่ะคือได้ยังคะ
ใช่ครับ ได้แล้วครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอินให้พี่ซี่ปรุงอันนี้ผมหน่อยใส่ เบกกิ้งโซดานะครับไปประมาณสักครึ่งช้อนชาได้ครับ
อันนี้ถอดถุงมือได้ไหมอะ ครึ่งช้อนชานะคะเบกกิ้งโซดา
แบบนี้2รอบ
อ๋อแบบนี้
ใส่ลงไปแล้วก็ใส่เกลือกับน้ำตาลเนี่ยปรุงตามชอบชอบหวานชอบเค็มตามชอบเลย พอละ
นี่อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันใช่ไหมคะตอนนี้ซูซี่ว่ามันเข้ากันแล้วแหละคุณเชฟอิน
ใช่ เข้ากันแล้วเนาะเรียบร้อยจากนั้นครับเราแบ่งแป้งนะครับกับตัวของทั้งสองสีเนี่ยตามชอบเลยประมาณนี้แล้วเราก็นวดให้มันมีความกลืนกันนิดนึงรำคาญเนาะ
ค่ะ
อ๋อถุงมือเหรอคะ
คนข้างๆไม่ใช่ เราก็จะแบบม้วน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 นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เอานิ้วชี้เนี่ยหมุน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 ไปเรื่อยๆปุ๊บสังเกตมันเริ่มเป็นรูแล้วจุดสังเกตของตัวนี้คือเจ้าตัวนี้จะต้องหนานิดนึงหลังจากนั้นเราก็ใส่ไส้แต่เราก็ต้องทำระมัดระวังนิดนึงกดเข้าไปหน่อยนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการประกบจึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็อย่างนี้นะครับแล้วเราก็มาแต่งทรงให้เขาเป็นลูกกลมๆนะครับจากนั้นเราเอาตัวนี้จับนะครับเอียง45องศาจึ๊บจับเป็นกลีบอ่ะ1 กลีบ
เอาแล้วเอาแล้ว
2
แค่ปั้นก็
3เห็นไหมอันนี้คือได้เกสรตรงกลางแล้ว
ฮัลโหลค่ะอ๋อซี่กำลังไปค่ะโอเค
อ่ะ
ได้ไหมโอเคค่ะ
เสร็จเรียบร้อยมันก็ได้เป็นดอกไม้อย่างนี้แล้วเราก็ไปนึ่ง
โอ้
จึ๊บ
บ้าบอผู้ชายอะไรเนี่ย
นี่เรียบร้อยนะครับลองทำดู
ฮะ โอเคค่ะ
ตอนนี้ของเราแป้งเยอะเท่าโดนัทแล้วค่ะ
นึกว่าทำไดฟูกุ
ว้าวที่นี่มีแต่คนโหดร้ายเชฟยินเห็นไหมคะ
เออ
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
ใช่แล้วเอาเลย
ค่ะแล้วก็ทำ
ปิดเลยนั่นแหละ
โอเคอันนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ
ปิดให้มันติดกันนะให้มันติดกันจริงๆนะแล้วจากนั้นเราก็หาจานหาอะไรอย่างงี้ครับมาทำแล้วก็แต่งทรงนิดนึงเรียบร้อยจีบเลย
จับจีบสิอยากดูร้านเนี้ย
เอียง45องศาก่อน เฮ้ยเอามานะมานะเฮ้ยแบบซ้อมมาก่อนปะเนี่ย
มันไม่ได้ยากอะคือเรามีคุณสมบัติตรงนี้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นไงดอกไม้บานเวอร์ไม่ได้แหนบนี่มันจะเป็นยังไงอะ
เอาสวยนะ
โอ้ยมันเชฟอินคราวหลังขอเมนูยากๆได้ไหมอ่ะนี่มันง่ายมันซี่ว่ามันง่ายไป
อ่ะ ดอกนี้มันยากไม่พอใช่ไหม
มีอะไรอีกแล้ว
มีดอกไม้มาให้เลือก2ดอกให้เลือกคนละ1ดอกแล้วปั้นออกมาให้เหมือนช่วยรู้หรือเปล่า ง่ายกว่า
เอานี่ <laughs> เชฟอิน
อ่ะฮะ
เร็วๆเปิดเลยค่ะโอ้ยเชฟอินจะได้ดอกอะไรเนี่ย5 4 3 2 เคยทำเป็นกุหลาบไหมคะ
ไม่เคยครับครั้งแรกเหมือนกัน
อุ้ยอันนี้เป็นครั้งแรกเหรอ
ใช่ครั้งแรกเหมือนกัน
ซูซี่ว่าคุณทำไม่ได้หรอกคุณกลับบ้านเถอะ
ซูซี่ทำอะไรเกี๊ยวซ่าเหรอ
พัดร้อนเวอร์ เขาไม่ได้ประกวดไงเชฟอิน การจับจีบที่ถูกต้องนะคะไม่ต้องอะไรเลยจับยังไงก็ได้อย่าให้แป้งขาดก็พอหรือไม่ก็พยายามเอาแหนบนี้นะคะถูกับแป้งเพื่อที่ตัวแหนบมันจะได้ไม่ดูดแป้งขาดนะคะ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง ซูซี่ว่าซูซี่ชนะใจตัวเอง
อ่ะไปละ
ดอกอะไรอ่ะเขาให้ทำดอกกุหลาบค่ะทำดอกบัวทำไมอ่ะ
วันนี้เนี่ยสูตรน้ำจิ้มที่จะทำให้เป็นสูตรที่
ค่ะ
adapt หากถ้าสมมติว่าเราไม่มีพวกแบบจิ๊กโชว์หรือซีอิ๊วอะไรเงี้ย
มันยุ่งยากมันงงมันอะไรของง่ายๆ
มันยุ่งยากเราหาจากในครัวที่มันมีง่ายๆก็มีพวกน้ำตาลน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยไหมใช้ได้เลยนะครับโอเค
อุ้ยเลิศซูซี่ใส่น้ำตาลก่อนเนาะ
น้ำตาล4ช้อนครับ จริงๆน้ำมันหอยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่อินใส่ให้มันมีแบบมี body นิดนึง
แค่นี้
แค่นั้นจากนั้นเดี๋ยวเราคนให้ละลาย
อันนี้ก็พอแล้วมั้งคะซิว่า
ช้อนมาชิมดู
คันไหนวะ
อันไหนก็ได้
มีรสชาติอะไรบ้าง
เปรี้ยว หวานเค็มเผ็ด
รสมันกลมๆคือ3รสเปรี้ยวเค็มหวานตามๆกันไม่มีรสอะไรโดดกว่ากัน
อุ้ยอันนี้ซูซี่รับรู้ถึงความเดือดกรุบกริบละ
กรุบกริบ
เราเอาไปนึ่งเลยปะคะ
ได้เลยครับ แล้วก็เราจับเวลาประมาณสักโดยประมาณสัก10 นาที แล้วก็มันจะสุกแล้วก็กินได้เลย
โอเคค่ะ
เฮ
นี้่
ย
อุ้ยสวยงามมากเลยความใสของแป้งความกำไลหยกความกำไลทออ่ะ
นี่อันเล็กก่อนนะครับ
อันนั้นของซูซี่ป่ะ
ใช่ครับใช่
อันใหญ่ๆเนี่ยสวยเลยไม่ของซี่แหมตักของตัวเองเลยบอกอันใหญ่สวยมากตักของตัวเองเลย
เอา
โอ้ ก็สวยจริงๆอ่ะ
นี่เห็นเวลาเรียบร้อย
โอเคกุ้ยช่ายดอกไม้ของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณอิน <laughs> เรามาชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติของมันจะเป็นยังไงเนาะ
โอ้กด กาว กาว จิ้ม
มีความหอมกระเทียม ตัวแป้งนุ่มมากอยากกินอันใหญ่
เอาเลยโอ้โหกินแป้งเลยนะ
อุ้ยมันยุ่ยมันยุ่ยมันมีความยุ่ยออกมา น้ำจิ้มก็ดีคือเราไม่คิดว่าน้ำจิ้มที่ทำมาลกๆอ่ะมันจะอร่อย น้ำจิ้มสูตรนี้อร่อยมาก
จริงเหรอ
เขายังไม่เชื่อที่เขาทำเองเลยอะ
อร่อยดีอร่อย
อ่ะเดี๋ยวซี่ให้ดูดีกว่าว่าข้างในมันเป็นยังไง
เออ เฮ้ยไส้เยอะอยู่นะ
นี่ นะคะมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้นะคะดู วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเชฟอินด้วยนะคะที่มาแชร์เมนูล้านวิวให้ซูซี่แล้วก็คุณผู้ชมได้ดูเนาะถ้าอย่างเงี้ยอยากติดตามเชฟอินนี่ติดตามได้ที่ไหนคะ
ครับผมขอบคุณเช่นกันครับ ก็จริงๆนะครับทุกช่องทาง Facebook Instagram หรือว่า TikTok เนี่ยพิมพ์ว่ากำลังอินก็เจอเลย
กำลังอินแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Central Food TV นะคะแน่นอนว่าถ้าติดตามช่องนี้แล้วมันยังไง
มันจะปังมากๆแล้วก็มีเมนูเด็ดๆให้ดูอีกเพียบเลยนะครับ
นี่ อุ้ย มันต้องมีความพิธีกรคู่นะแต่บอกเลยนะว่า EP ต่อไปใช่ไหมแม่แขกรับเชิญของเราก็เป็นหนุ่มใต้เหมือนเชฟอินเลยต้องขอพูดตรงๆได้ไหมอย่าน้อยใจมาตรงนี้เขาหล่อแล้วน่ารักกว่านี้ค่ะพบทีแล้วเมนูที่เขาจะทำแซ่บเวอร์
อ้าวเหรอ ว่า
<laughs> สำหรับวันนี้นะคะซูซี่กับเชฟอินก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เข้ามาใกล้ๆกันหน่อยค่ะเพราะเอิญค่ะความอบอุ่นเนาะ
ได้ครับผม ครับผมได้ทำมัน
แล้วก็สไลด์อุ้ย
ได้ทำ
เรียนจบยังลูก